ทิชากรราศีสิงห์ไปยังครับ
กำลังพอดีเลย
เริ่มเลยนี่คุณเจนด้วยราศีสิงห์
เริ่มเลยครับเอาเลยเลยราศีสิงห์เลย ราศีสิงห์เนี่ย คุณเห็นไหมว่าในจำนวนสัตว์12สัตว์เนี่ย12ราศี
ครับ
ราศีสิงห์เนี่ยเขาให้ ตัวแทนเกิดเป็นดาวเรือนเกิดอะไรเกิดเป็นอะไรเป็นเลขอะไร
เลขอาทิตย์ครับ
เลขหนึ่ง
เลขหนึ่ง
เวลาคุณจะทำอะไรคุณต้องเริ่มจากเลขหนึ่งตรงนั้น หนึ่งแล้วก็มาสองไม่มีขึ้น3
จริงๆขนาดจะถ่ายรูปทุกครั้งต้อง1
4 5มันก็1 2 ก่อน
2 3ทุกที
นี่ละลักษณะหนึ่ง
ครับ
เขาให้อะไรครับเขาให้ สัญลักษณ์เป็น สิงโตเจ้าป่า
ครับ
แต่ว่าไปอยู่ในภพปุตตะดวงเมืองกับดวงโลก
ครับผม
ปุตตะแปลว่าเด็ก
ปุตตะแปลว่าเด็ก
สิ่งใหม่ๆ เลยทำให้คนเกิดลัคนาราศี
สิงห์
สิงห์เนี่ย
ครับ
จะมีนิสัยเนี่ย เป็นแบบเด็กๆขี้เล่น
เป็นคนขี้เล่น
ขี้เล่นแบบเด็กๆแต่
มีทรง
ห้ามขึ้นหัวเด็ดขาด เพราะอะไร เพ
เพราะเขาเป็นสิงห์
ราะมีคราบความเป็นเจ้าป่าอยู่นี่นะมีคราบเป็นเจ้าป่าอยู่
เอ็นดูเด็กแต่ไม่ให้เด็กขึ้นหัว
ห้ามขึ้นหัวเล่นได้เล่นแบบเด็กๆได้
ได้
แล้วก็จะไปแปลกใจ
ครับ
วันใดวันหนึ่งเนี่ยเอา รถไฟไขรางมาเล่นอันนี้ก็คือว่าเป็นสิ่งที่ชอบ
ปกติ
แต่ห้ามขึ้นหัวนะครับ
โหแล้วปีนี้ดีนะ
เวลาไปอยู่ไหนเนี่ย
ครับ
ราศีสิงห์มันก็เหมือนอะไรมันก็
สปอตไลท์
ความเป็นเจ้าป่ามันก็มีความโดดเด่นทางสังคมทางคนหมู่มาก
สปอตไลท์มันส่องนะสปอตไลท์มันส่องตลอดครับ
ทางคนอยู่มากนะครับอันนี้ แล้วก็ปีนี้
ครับ
มาตั้งแต่วันที่14 เมษายนไปนี่
ครับ
อธิบดีกรมการปกครองชื่ออะไร
เอ้า
ชื่ออะไร
ไม่รู้
เดี๋ยวปลดเลยนะ
ตายแล้ว เล่นแบบนี้ก็งงเลยนะฮะ
อธิบดีกรมการปกครองเป็นไงครับ
ครับ
มาติดประกาศที่หน้าบ้าน
ว่า
บ้านนี้รวยไม่ใช่
บ้านนี้อธิบดี
บ้านนี้อธิบดีไม่ใช่รวยบ้านนี้
ไม่รวย ทรงอำนาจ
เป็นอธิบดี
ครับ
ก็เลยทำให้ลัคนาราศีสิงห์ตรงเนี้ย
ครับ
เป็นไงมีบุญมีบารมีขึ้นมาทันทีเลย
คือตอนแรกก็สปอตไลท์ส่องอยู่แล้วอันนี้มันส่อง3ดวงเลยโอ้โหครับ
นะครับ นะ เวลา วันที่ 14 เมษายนเวลา 10:03 น.
ครับ
อาทิตย์ยกเข้าราศีเมษว่าไง
เป็นมหาอุด
เป็นยังไงตอน
สุริยยาตามาสู่เมษ วิเศษ
เป็นวันวิเศษ
ลาภผลพูนทวี
มันจำไม่ได้นะ
จำไม่ได้นะ
จำไม่ได้นะครับ
ครับ
ก็ทำให้เจ้าตาเนี่ยเป็นไงยิ่งใหญ่
ครับ
แล้วก็ไปอยู่กับพระราหูด้วยคู่คลาดด้วย
คู่ธาตุด้วย
ก็เลยหลงตัวเองใหญ่เลย
เอ้า
ว่ากูนี่ใหญ่จริงๆนะเลยทำนองนี้นะ
ก็ บทประพันธ์มันบอกว่าใหญ่มากไง
ใหญ่มากก็มาราหูเนี่ยทำให้
อ๋อ ครับ แล้วยิ่งคิดว่าตัวเองใหญ่ขึ้นไปอีก
ยิ่งว่าตัวเองใหญ่ขึ้นไปอีก
ครับ
บางทีก็บ้าไปเลยบ้าอำนาจไปเลยอะไรทำนองนี้นะครับแบบนี้นะฮะต้อง
โอ้ต้องระวัง
นะฮะ
คนราศีสิงห์ต้องระวังนะฮะครับ
ก็อย่างที่บอกทุกครั้งการเกิดสุริยปราคาการเกิดจันทรุปราคาการเกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติต้องมีพระอาทิตย์ตัวนี้เข้าไปเกี่ยวข้องทุกครั้งกับพระจันทร์ตัวนี้
ครับ
วันที่
8 พฤศจิกายน
มีจันทร์ดับที่ตรงนี้
30 พฤศจิกายน
พบสุภระ
นี่พบสุภะ
แปดพิกาแปดพิกา
8 พฤศจิกา8 พฤศจิกา
ข่าวที่ได้มาจากแดนไกลไม่มีคำว่าดี
ครับข่าวดีไม่ได้ยิน
นะครับ นะฮะไม่ดีข่าวไกลนะครับ
ครับ
แล้วก็มาราศี อะไรนะ ราศีตุล
ครับ
ก็เรื่องอะไรเรื่องเกี่ยวสังคมการเดินทางนะครับ
ครับ
ทีนี้เอาเป้าใหญ่ๆ
เป้าใหญ่ๆก่อน
คุณเห็นไหมครับว่า คนเกิดลัคนาราศีสิงห์เนี่ย
ฮะ
ที่ผ่านมาเมื่อปี64มีนาพระหัสมาเดินป้วนเปี้ยนหน้าบ้านอยู่2 ครั้ง
สบายใจไปแล้ว
ครั้งแรกในเมื่อไหร่ครับครั้งแรกในวันที่5 เมษายนปี64ถึงวันที่14 กันยายนปี64 ครั้งที่ 1พระหัสมะเร็งอยู่ที่หน้าบ้าน
ครับ ครับ สบายไปครั้งหนึ่ง
เปิดบ้านมาเจอพระรหัสเจอครูเจอพระเจอโค้ช
โอ้โห ครับ
เจอหุ้นส่วนเจอผู้ใหญ่ในงานผู้เฒ่าผู้แก่
ครับ
ท้าวเจ้าพระยา ทั้ง162 วัน
ค่ะ162 วันที่รุ่งเรือง
แล้วก็มาครั้งที่2เนี่ยเปิดบ้านก็มาเจอเมื่อไหร่ครับ20 พฤศจิกา
29 20 พฤศจิกายน
ปี64ถึง
วันที่12 เมษายน
13 เมษาย
ถึง 13 เมษายน
นวันที่13 เมษายน นะ ปี65
ครับซึ่งตอนนี้แหละเป็นช่วงเวลานี้แหละ
ก็คือตอนนี้แหละครับ
ครับ
ระยะ153 วัน
เป็นช่วงเวลาที่ดี
ครับ
ครับ
เป็นช่วงเจ้าตาที่ว่าจะเจอครูพระเจอโค้ชเจอหุ้นส่วนในงานบางคนก็ตัดสินใจแต่งงานในปีนี้
รีบ รีบเลย
หรือช่วงนี้
ครับ
เวลา วันที่
13 เมษายน
13 เมษายน
ครับ
เวลา6 โมงเย็น32 นาที
4 โมงเย็น
4 โมงเย็น32 นาที
4 โมงเย็น32 นาที
ไม่ใช่ผมจะดูว่าคุณเนี่ย
ฮะ
สนใจไอ้นั่นไปหรือเปล่านะครับไม่ใช่ว่าได้ฮะฟังไอ้ใช่ว่าทำงานอยู่
เดี๋ยวฟังเพลินไป
นะครับ มีดาวพระฤหัสตรงนี้ยกเข้าภพมรณะตัวเอง
ครับ
พระฤหัสเป็น8สุข7อาจารย์เจ้าวันรอนนิรันดร์
โอ
นี่นะค้รับเป็นพินทุบาทมีจุดเสื่อม
ครับ ครับ
เรื่องผู้ใหญ่ในงานไอ้ที่ว่า
ช่วยอยู่
ปี 6ที่ว่าเปิดบ้านมาแล้วก็เอ็นดูรักใคร่ส่งเสริมสนับสนุนเนี่ย
วันนี้ชักไม่อยากมองหน้าซะละ
ตั้งแต่4 โมงเย็นนะของวันที่13เป็นต้นไปเนี่ย
4:32 นาทีครับ
เป็นต้นไปพระหัสอยู่ในภพมรณะ
ครับ
เป็นพินทุบาทเป็นพระเป็น8เป็นพินทุบาทเป็นจุดเสื่อมเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ในงาน
ครับ
การทำกระทำการสิ่งใดก็ความที่ยึดถือคุณธรรมความถูกต้องนั้นก็เก็บไว้ในลิ้นชัก
ครับ
พระรหัสเนี่ยไปอยู่ในภพมรณะไม่มีคำว่าถูกต้องมีแต่ถูกใจนี่นะฮะ
ครับ ถ้าไม่ถูกใจก็ไม่ใช่อ่ะ
นะครับอันนี้พระมรณะก็ความสติปัญญาอะไรต่างๆตรงนี้ก็เสื่อมไปอะไรไป
ครับ
ก็เป็นระยะตรงนี้1 ปี
1 ปี
แต่มีอยู่ตอนหนึ่งประมาณ ตั้งแต่ไอ้27 เมษาไปอะไรไปเนี่ยพระศุกร์เนี่ยดาวการงานมันยกเข้าตรงนี้
โอ้
ยกเข้าพบ ทับพระรหัสตรงนี้
ออกพระศุกร์เข้า 27 เมษายน
พระศุกร์เข้า นะครับ ก็ทำให้เจ้าชะตาเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับการงานนะฮะได้รับการอนุเคราะห์หรือว่าเอางานที่
เสียหายหายแล้ว
ทิ้งแล้วไม่เอาแล้ว
ครับ มาให้
มาปัดฝุ่นขัดสีชวีวัน
ครับ
แล้วก็เติมเลขอะไรเข้าไปด้วยเติมเลข56เข้าไปในงานด้วยในงานที่ว่านั่นนะ
ครับ
ก็จะทำให้เจ้าตาเนี่ย
ได้รับการสงเคราะห์อะไรบางอย่าง
ดีมากเรื่องเกี่ยวกับการงานเพราะการงานเป็นอุด
ครับ ครับ
อยู่ในภพมรณะมรณะไปถึงการเดินทางการเสียหาย
ครับ
งานที่ต้องใช้การเดินทางหรือความเสียหายต่างๆตัวนี้ไปบอกกันอย่างนี้ นะครับ
มีในร้ายมีดี
ครับ
ในร้ายมีดี
แล้วก็มาพระราหูเนี่ยที่อยู่ในเรือนการงานเนี่ย
ครับ
นะครับที่อยู่ในเรือนการงานของเกิดลัคนาราศีสิงห์เนี่ยที่ผ่านมา18 เดือนเนี่ย
ครับ
มันเป็นไงครับ
มัน
มันก็เรื่องงานเนี่ยมันพระราหูมันก็ทำให้งานตอนนั้นน่ะเป็นด้วงไป นะครับเป็นด้วงเป็นตัวด้วงเป็นตัวด้วง
ฮะ เป็นด้วง
ด้วงก็กัดกินไง
อ๋อโดนกัดกินโดนกัดกินนะ
ตัวด้วง เป็นตัวด้วงนะโดนกัดกิน
ครับ
แล้วก็ที่ทำงานที่ผ่านมาคุณไม่ได้เคยไปดูบ้างเลยหรือไง
ว่ามันเสียหายแค่ไหนแล้ว
ว่ามันมีปวกขึ้นอยู่
อ๋อ
ก็ปวกขึ้นที่การงานคุณไม่ได้ดูเลยเหรอนี่ขึ้นมา10 กว่าเดือนแล้วอันนี้มัน
18 เดือนกำลังจะไปกำลังจะออกแล้ว
แล้วก็คุณไม่ต้องไปดูแล้ว
มันเดี๋ยวก็เห็นแล้ว
แล้วเวลาวันที่12ก็ไอ้ดวงไปอยู่แล้ว อันนี้นะครับ
ไอตัวคนทำออกไปแล้ว ครับ
พระราหูเนี่ยเป็นใครพระราหูเนี่ยเป็น เมียเรา แฟนเราคนรักเรา
ครับ ครับ
เป็นหุ้นส่วนเรา
ครับ
เวลาวันที่12มีนายกเข้าพบสุพระ เอาแล้วครับ
ครับ
ทีนี้แหละครับ
กลัวเมียกันไปได้เลย
ไม่ใช่
มันต้องเป็นยังไง
อยู่ในภพสุภะก็หมายถึงว่าถ้าคุณไปได้หุ้นส่วนจีนไต้หวันเกาหลีญี่ปุ่น
อ๋อประเทศตะเกียบนี่คือเลข8
ดีมาก ดีมากใช้คำว่าดีมากนะครับเพราะนั้นเนี่ยหรือ
ครับ
ไปได้แฟน
ครับ
นะครับไปได้หุ้นส่วนเนี่ย นะฮะก็จะรับการเกื้อกูลการสนับสนุนอะไรทำนองนั้น
ครับ
นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นหุ้นส่วนนี่นะต่างชาตินี่เยี่ยมมากนะครับเยี่ยมมากนะ
แม่ 8 9 นะอยู่หุ้นส่วนต่างชาติดีมาก
ครับ เยี่ยมมากเลย ถ้าไปถึงอะไรยืนยัน ว่าต้องเป็นต่างชาติอะไรยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง
ครับ ดาวพระเกต
เรื่องจริงคือตรงนี้พระเสาร์ตรงนี้ยกวันที่29
อ๋อ
พระเสาร์ตรงนี้ยกเข้ามานี่เล็งลัคนานี่
เป็นเกษตรเล็งลัคนา
เพราะฉะนั้นเนี่ยเสาเพ่งเล็งลัคนาวิธีการแก้เคล็ดเนี่ย
คือ
การต้องมีแฟนต่างชาติต่างศาสนาต่างเผ่าพันธุ์ มาถึงจะแก้เคล็ดได้
ต้องโอ้อย่างนั้นเราต้องเตรียมหาเอาไว้เยอะๆสิเพราะผมรู้จักราศีสิงห์มาก
ก็แล้วแต่คุณนะครับ
นะไปเตรียมสเปคเอาไปเตรียมสาวสาวต่างชาติเอาไว้รอ
ต่างชาติต่างศาสนาต่างเผ่าพันธุ์ตรงนี้จะแก้เคล็ดได้เลยได้
เอา เอาไว้แก้ดวงเนี่ยนะ
แต่ถ้าเกิดใครก็ตามไม่มี
ฮะ
เลข8อยู่ตรงนี้
ครับ
นะไม่มีเลข8อยู่ตรงนี้
ครับ
หรือเลข8กลุ่มลัคนาอย่างนี้
ครับ
คุณเนี่ยเปิดบ้านมาเจอเสาเหมือนที่ว่าพระคนเกิดราศีกรกฎเจอมา2
พระก็
ปีครึ่ง
ถามโทรไปถามคุณอ้อนดูว่าเป็นยังไง
นะฮะ อ้อนไหนวะ
ก็อ้อนอยู่ในรายการ
อ๋อโอเค นะฮะ
ว่าโดนหนักมาเท่าไหร่แล้ว
นะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เจ้าชะตาเนี่ยเป็นไงครับ เจ้าชะตาเนี่ยก็จะเจอเสาเล็งก็คือเกิดเครียดทุกข์วิตกกังวล แตกหักฉีกขาด
อุปสรรคมันมาอยู่
เรื่องอะไรเรื่องคู่เรื่องคนรัก
หน้าบ้านนะครับ ครับ
นะครับอันนี้เรื่องหุ้นส่วนนะครับเป็นตัวนี้ นะฮะแล้วก็ความมีศีลธรรมก็จะหมดไปอะไรไป
อื
แต่คุณเนี่ยมีข้ออะไรดี
ม
มัน
ฮะ
ดาวพุธดาวการเงินคุณดี
ครับ
นะฮะดาวการเงินคุณเป็นธงชัย
ครับคุณจะสำเร็จด้านการเงินอย่างดี
ถูกต้องคุณจะประสบความสำเร็จเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะฮะด้านอื่นเนี่ยช่างมันนะฮะเราไม่สนใจบางคนก็ไม่สนใจ
ครับ อ่ะ ครับ
นะฮะบางคนก็ไม่สนใจนะฮะ
อ่า
ผมเกิดลัคนารา
ราศีสิงห์
มันมี วันที่จะต้องระมัดระวังเนี่ยนะครับ
ครับ
วันที่ต้องระมัดระวังนี่คือระวังเรื่องอะไรครับ อันดับแรกเนี่ย ระมัดระวังในเรื่อง เรื่องผู้ใหญ่นะครับ
ครับ
ที่ว่าวันที่30 เมษา
ครับ
ข่าวที่ได้มาไม่ดีโดยเฉพาะทางไกล
ครับ
วันที่16 พฤษภาคมเกิดจันทรุปราคาแบบมิดดวง ที่ราศีพิจิก
16 พฤษภาคม
นะครับคือใครตัวเอไอ้ไม่ใช่เว้ยนะ คือเรื่องรถเรื่องบ้านนะครับ
ครับเผ่าพันธุ์พันธุ
เรื่องบ้านรถเรื่องบ้านนะครับ แล้วก็ นะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ อ่ะนี่ราศีสิงห์นะครับแต่ให้รู้เลยว่าที่หน้าบ้านเป็นอะไรครับ หน้าบ้าน ไอ้กรมการปกครองมาติดป้ายคำว่าอธิบดีอยู่
ให้ใช้ความเป็นอธิบดีให้เป็นประโยชน์
ครับนะครับ
ใช้ความเป็นอธิบดีเป็นประโยชน์
ความใหญ่โตความมีอำนาจอะไรต่างๆตัวนี้
นะอำนาจวาสนามาอยู่ที่บ้านแล้ว
ความ มีบุญมีบารมี
แต่ว่าปีนี้อยู่บ้านให้มากไว้
นะครับ
อยู่บ้านให้มากไว้
นะครับ
นะครับจะปลอดภัย